เคยดูกลตัดต่อเชือกไหมครับ ที่นักมายากลจะเอาเชือกสองเส้น มาต่อกันให้เป็นเส้นเดียว วันนี้ผมก็จะทำแบบนั้นแหละ ด้วยเชือกสองเส้นนี้ ดูให้ดี ขั้นตอนแรกก็คือเราจะเอาเชือกสองเส้นมาผูกกันไว้แบบนี้เป็นปมเห็นไหมครับ ขั้นตอนต่อไป เราจะใช้มือ กำไปที่บริเวณที่เชือกผูกกันนั้น และไล่เวทนิดหน่อย แค่นั้นแหละสิ่งมหัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้น เชือกทั้งสองเส้นต่อกันเป็นเส้นเดียวแล้วเห็นไหมครับ อุ้ย อ๋อ มันแค่เอามาผูกกันเฉยๆใช่ไหม แต่วิธีการต่อเชือกแบบนี้ดีนะ เพราะถ้าเราไม่ชอบใจที่ผูกเนี่ย เราสามารถเลื่อนได้เห็นไหมครับ ถ้าเรายังไม่พอใจอีก เราก็เลื่อนได้อีก เห็นไหมครับ เลื่อนจนเกือบสุดปลายเชือกเลย ถ้าเรายังไม่พอใจอีก เราเลื่อนกลับมายังจุดเดิมก็ได้ และที่เยี่ยมไปกว่านั้นก็คือ เวลาเราแกะ ปมเชือกออก เราก็จะได้เชือกทั้งสองเส้นกลับมาเหมือนเดิม